พี่น้องกับสบายดีตอนเช้าๆเนาะ สบายดี มื้อนี้ก็กะเกียมนะพี่น้องรถเข็น แล้วก็จักสูบน้ำแล้วก็กะเนาะ กัปตันก็สิได้ขนไปก่อนเนาะพี่น้องไป ขนไปผู้เดียวพี่น้องเอ้ยขนไปก่อนไปติดตั้งไปยังถาเนาะขนเครื่องขนของ ไปเฮ็ดถา หน้ากับท่านละขาดพี่น้องเอ้ย หน้ากับท่านละขาด จักกับท่านแหละนะ มันผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ผู้เดียวเฮ็ดรถซะ เพื่อสิ ได้แต่ละอย่างพี่น้อง คลิปก็จนบ่ได้ถ่ายย้อนยากเวียกเฮ็ดเวียก มีแต่เฮ็ดกับเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะจนบ่ว่าง เดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าชมเด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อนแดดพี่น้องหากระตื่นยังเช้าๆตะเวนถ้าละขึ้นสวยอัน ตะเวนถ้าละขึ้นฮ้อนก่อนล่ะ พี่น้อง กัปตันกะคนจักคนเนียงมาตั้งแต่ผู้เนาะ ไกลผู้ก็มาติดตั้งเนาะพี่น้อง ติดตั้งจักดูดน้ำตั้งแต่เช้าๆแล้วก็ลงมาคาดเนาะพี่น้องแล้วก็ให้ไอ้เจ้าที่เปลี่ยน เจ้าที่เพิ่นหากมามาขาดเปลี่ยนกัปตันเนาะกัปตันนั่น มาพักกินข้าวก่อนพี่น้องเลย พักกินข้าวกันแล้วสิลงไปจอบเบิ่งกัน ไอ้ จักสูบน้ำเนาะพี่น้องอันปลาเมาปรุงผวาน บอกครอบเจ้าแม่ธรณีเนาะว่ามาเฮ็ด หน้าเนาะมาดำไห้ดำหน้าให้เขางาม
ปลาทู ปลาทูกูได้เด้คือเหม็นคือขี่กันดอกนะ
อีหยังอ่ะนี่ มาบ่ได้หนาได้ล้างอยู่ก้ากับบ่ฮอดที่ไม้ให้เด็กน้อยอยู่มากินข้าวเลย
สบายดี
เขาเอิ้นว่าเด็กน้อยมีน้ำใจเขาขึ้นไปลัดเอาพี่น้องเอ้ย
จนสั่น
คืนไปไปไปนั่งเว้ากันอุ้มอิ่มอุ้มอิ่มอยู่บ่โคอยู่มาจักเถื่อ
ขึ้นไปหอดมันก็เมื่อยขาต้องไป
จนสั่น
อู้
หอด
ดอดหยอดทำไอ้จนเศร้าสั่นได้น่ะ
ผู้ป้าน่าสิบ่ให้บ่าวกัปตันเมื่อยเท่าได้รอบ
เฮ้ยไผว่าว่ามึงจะบ่เมื่อยมึงก็เมื่อย
ไกลบ่ไกล หางบ้านกับหัวบ้านนี่คิดเอา โอ้ยเบิ่งจักก่อนพี่น้องอย่ามันนั่น งวยลงน้ำหวยเนาะ ตันก็มาติดตั้งจักเนาะพี่น้องมามัดซุมมัดสาย มาตั้งแต่ดึกๆพุ่นละ แล้วก็ขึ้นไปเอารถไถแล้วก็ลงมาคาดหน้า พอดีไอ้เจ้าที่เพิ่นมาเห็นเนาะเพิ่นว่าโอ้ยกัปตันคือสิเมื่อยแห้งเพิ่นว่า พอไงพอเตะต้อยเพิ่นว่าไถหน้าเพิ่นก็เลยเปลี่ยน บ่เมื่อยแล้วได้พี่น้องเอ้ยอยู่ สายยางอยู่จัก อยู่ขึ้นไปเอารถทุ่มรถไถเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่มีคนนอนเผาเมื่อคืนนี้กัปตันว่าสินอนเผา ถ้าป้าเมาสาวแพงผัดบ่ให้นอนเผาเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยเป็นการยุ่งยากคันมาติดตั้งจักไว้แล้วก็นอนเผาเนาะ ดูดน้ำใส่ตั้งแต่ตีสามผมมันก็เร็ว อันนี้เพิ่นบ่ให้เผา เออยังอยู่บ่อนเก่าอยู่พี่น้อง ยังอยู่บ่อนเก่าอยู่ น้ำบกลงหลายเติบละ น้ำสิไหลทันอยู่บ่เด้ กัปตันกะ สิพักกินข้าวเช้าก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จังสิได้คาด หน้าต่ออีก บ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ากัปตันเป็นเด้อ ขับรถทุ่มรถไถเบิ่งนั่นเบิ่งนี่
แม่มันมาลูก
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ตลอดพี่น้องเอ้ยเลยบ่ว่าง มันก็เมื่อยแน่ มันเมื่อยแน่เนาะ
เอาง่าย พอดีแล้วคนสั่งกับเฮาดูดน้ำ
ว่าแล้ว สบายดีกินข้าวแล้วพี่น้อง
ได้จักคน
เด้ ร้านเฮาบ่มาอีปีอีเปิด
ด้วยก็ไปนำเอาเขาก็มาเฮาบ่ไปนำ
เขาเมื่อย
บ่บ่ยันน้ำบ่ทันพอดีแหละสั่นเนี่ย
ดูดน้ำก็เลยบ่ได้ไปนำยันคนแล้วมันจะหยั่งขา
บ่คันแม่นร้าน
เด็กน้อยเขาก็เมื่อยพาแต่แล้วมายังทันเลยเขาทันละพักผ่อน
สบายดีบ่คันแม่นเข้ามาก็เอา เขาบ่มาแล้วก็บ่นำนะ มันจังสิพอดีกับอันเฮาดูดน้ำ
อืมเขาป้าเม้าคือซิดมือให้
ยังสิใหญ่บ่จัก
มีหยังแหน่นะกัวจิหล่อ
อ่าเบิ่งดูบ่
กัวจิหล่อแตงโม
ได้จังว่าเอาหมกโม่ไปเข้าซ่องฟิต
อืมมื้อเช้านี้ยังแซ่บยังแหนนอันนี้มันนั่นแล้ว
ก็มันฟิตสูตรมันก็เป็นแนวนี้แหละผลงานมันตามมา
อืมอร่อย
กาบมันตายกาบมันตายซื่อแต่ทางในมันยังแซ่บยังเย็น
แต่กินมื้อเช้านี้แห้งคัก
น่ะนี่มันลามเขาเลย
ดีเดมันลามเนี่ยมันหก
ตื่นมาอีร้อยมันใส่
เออ
มากินไอ้กับ
แต่เด็ก
คัน
ชื่อหน่วยสิบหาพัน
คันดนกว่านี้นะ
มาให้กินน้ำแน่
คันดนกว่านี้นะเรียบร้อยเปื่อยทิ่มเบิด
กินน้ำแน่เมื่อละสิไป
เนี่ยเดี๋ยวเขา
อืม
เมื่อเอามาติบเดียวเลยนี่
เขาก็มาที่กับใหญ่
จำละ
ไปเอารถเข็นว่าสิยู่เข้ามาพอเฒ่าแล้วยังบ่ตื่นนอนอยู่ยังหลอกไว้อยู่เอาแต่รถเข็นขึ้นรถมาก่อน
เออนั่นน่ะก็ว่า
โอ้ยว่ะ มันซ่าเว้ยเพื่อสิ
เขาเขาก็เฮ็ดกิน
มาเพื่อสิมาฮอด
เอาบ่วงมาให้เอื้อยเนี่ยอยากสดหมกหม้อเด้
น่ะ
ยายว่ามันถือปลาทูเออบ่ได้
ไปครับจมอยู่เขาเมิดกับบอบอกอย่าไปซีให้ เขาสีดำหน้ามันจังซีเขา
เขาเขาก็ยังเบิด
บ่ว่าสิสีเตรียมแต่พุ่นผดม่วนแต่ไปดำหน้าปลาดำ แล้วก็โอ้ย ก็สร้างดอกว่ะมาเลยจังสิสีเอา
ห้ามเข่ากูก็เบิดแต่ทำไม
อืมนี่จะปูเบิร์น เขาเต็มแล้ว
ที่ผู้เบิดมีแต่มาใส่อั่น
เอาสีตั้งแต่ดำหน้าแม่บังพวก
ข้าพเจ้าแหล้ว
มันเคยถามว่ามาตกต้นไม้บ่มีใครสีไป
พี่เองอะ
เอาแล้ว
อืม
พี่เองเรื่องของสามีเธอหักตกต้นไม้
สีเองตัวอยากกับนี่แต่หำเอ้ยหำเอ้ยอยู่
มามาสีสวยดิกินบัดหลายคน
กินยังไม่กินสอง
เออกินแบบกินหึบๆอยู่นะ
กินในสาย น้องเอาเห็ดก็เห็ดทึบๆคือกันเอา
อืม
ต้องไปสีสวยกัน
อืม
เห็ดก็เห็ดเนาะ
ว่าเอาอะไรแบบเปๆนะ
ยาเย็นตาโฟ เสียแปร
มันได้ใช้หญ้าใหม่ไรมืดปากแปรแล้ว
ปากแปรแหละปากแปรคือเก่าแหละ
บ่ซีเฮากับบ่ยากดอกหุงข้าวเจ้ากินเซ้ย
ปีนี้แห่งข้าวเจ้าเป็นถุง
ดำนาแล้ว ดำนาแล้วจะสีสี
เฮ็ดถงตายยังดำหน้าแถวเดียวกับบ่เบิด
บ่แล้วปีนี้แห่งข้าวเจ้าสิบสี่ไร่ผู้ส่ำสิกิน
วิธีให้นี่มันสิเป็นถุงยังเด้
โอ้ก็ได้หลายอยู่ดอก
หายใหญ่หายหน่อย
บ่ได้ซื้อข้าวกินดอกส่ำนั้นก็
บ่
มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
บ่ซีบ่ซีก็บ่เป็นหยังหุงข้าวเจ้ากิน
กินข้าวกับแตงโม
ดำนาแล้วจังสี
แต่หมู่โคตรจิหรอ อ่ากัปตันก็สิพักกินข้าวก่อนพี่น้องจังสิเอาน้ำมันไปใส่จักร โอ้ โห มื้อนี้สองสี่หกคนเจ็ดคนเนาะพี่น้องเนาะ
นี่เด้นี่นี่
เจ็ดคน
บวกเขากับเจ้าแพงไม่ลิงนี่
แปดเก้า
สองคนห้า
พอดี
สิบถึงบ่าวกัปตันสิบเอ็ดถึงป้าเม้า
สองคน
สิบสองถึงบ่าวแพงบ่าวแพงจักสิมาตอนใดเนาะ และบ่าวแพงตามขยืมเนาะ
คนหนึ่ง
สายโสด
คนหนึ่งทำเขาเห็นเนี่ย
บ่าวแพงตามขยืมสายโสด อยากมาซอยตอนใดก็มาซอยเพิ่นว่าซอยบ่ได้เอาเงินเอาคำเพิ่นว่า
ไป
บ่าวแพง
เออทำนั่นก็ดีใจแล้วเนาะ
ตามขยืมเนาะ
ท่านเบิ่งคลิปแล้วก็เชิญมาไว้หน่อยเด้อปล่อยคลิปไว้ไว้เด้อกลับ
สวยหยังสัญญาณแม่นสิมีแถวนี้
ช่วง
เพิ่ง